ลพบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความเป็นมาอันยาวนาน ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ มีวัดวาอาราม และมีสถานที่สำคัญหลายแห่ง โดยวันนี้ผมจะได้พาทุกคนมาเยี่ยมชมวัดแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากนั่นก็คือวัดเชิงท่าแห่งเมืองลพบุรีกันนะครับ วัดเชิงท่าหรือชื่อเดิมชื่อวัดท่าเกวียน เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำลพบุรี โดยวัดแห่งนี้นั้นมีอายุไม่น้อยกว่า สามร้อย ปี กล่าวกันว่าที่นี่เคยเป็นท่าน้ำเพื่อใช้ขนส่งสินค้าก่อนที่จะลงเรือไปยังที่อื่นๆ พื้นที่ของวัดเชิงท่านั้นตั้งขวางอยู่หน้าพระราชวังพระนารายณ์ราชนิเวศน์ จึงชวนให้สันนิษฐานว่าวัดเชิงท่าน่าจะสร้างขึ้นก่อนพระราชวัง และนับได้ว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และทรงคุณค่าทางด้านศิลปกรรมเป็นอย่างมาก โดยภายในวัดนั้นมีพระอุโบสถตั้งอยู่บนฐานสูง ลักษณะสถาปัตยกรรมที่สร้างสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช บริเวณโดยรอบนั้นมีใบเสมาคู่ กำแพงแก้วและซุ้มประตูกำแพงมีรูปปูนปั้นประดับ หลังคามุงด้วยกระเบื้องกาบ ช่อฟ้าและหางหงส์มีลักษณะเป็นรูปหัวนาค พระอุโบสถได้รับการบูรณะหลายครั้ง แต่ก็ยังคงสภาพรูปแบบดั้งเดิมเอาไว้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียว นอกจากนั้นยังมีพระเจดีย์ตั้งอยู่ด้านหลังพระอุโบสถมีทั้งหมด สาม องค์ มีเจดีย์ประธานตั้งอยู่กึ่งกลาง สร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย นอกจากนั้นลานพระอุโบสถทางด้านทิศตะวันออกยังมีเจดีย์บริวารอีก สาม องค์ เป็นเจดีย์แบบย่อมุมไม้ สิบสอง ซึ่งเป็นรูปแบบที่แพร่หลายในสมัยอยุธยาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ และที่วัดแห่งนี้ยังมีหอระฆังที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่อื่น โดยหอระฆังเป็นอาคารทรงปรางค์แปดเหลี่ยม สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ลักษณะของการสร้างคือมีการเจาะช่องประตูและหน้าต่างเป็นช่องโค้งแหลม ถือได้ว่าเป็นหอระฆังที่มีลักษณะแปลกและหาชมได้ยาก ที่วัดเชิงท่าแห่งนี้ยังมีอดีตเจ้าอาวาสที่ชาวลพบุรีนับถือ คือพระครูโสภณธรรมรัตน์ได้รับการแต่งตั้งรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดเชิงท่าเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดเชิงท่าเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งท่านได้มรณภาพไปแล้ว แต่ชาวลพบุรียังศรัทธาและเลื่อมใสในตัวท่าน ปัจจุบันมีพระครูสุธรรมโฆสิตเป็นเจ้าอาวาส ภายในวัดเชิงท่าก็ยังมีพิพิธภัณฑ์หอโสภณศิลป์ที่รวบรวมวัตถุโบราณอันทรงคุณค่าจำนวนมากที่เป็นสมบัติเก่าแก่ของวัด บางส่วนเป็นสมบัติส่วนตัวของท่านพระครูโสภณธรรมรัตน์ ภายในมีภาพถ่ายสถานที่สำคัญต่างๆ มีเรื่องราวชีวประวัติของท่านพระครูโสภณธรรมรัตน์ นอกจากนี้ยังมีการสอดแทรกความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาได้อย่างน่าสนใจ
Yeah.
หลัง จากชื่นชมสิ่งที่น่าสนใจภายใน
Sometimes I get so mad, there's no controlling me.
วัดแล้วที่นี่
My thoughts get so bad, I'm like,
ยังมี คาเฟ่ร้านกาแฟ
I might grab a bat, I don't know.
สไตล์น่ารักๆสำหรับนั่งพักชิลๆให้หายร้อน
My wrath, my blood boils over like,
และยังมีเครื่องดื่มให้ขายอีก
oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes.
มากมายเลย ใครจะไปรู้
You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
ว่า ภายในวัดจะมีคาเฟ่ ตั้งอยู่ น่าสนใจมากใช่ไหมล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวัดเชิงท่าแห่งนี้สำหรับคนที่สนใจก็สามารถเดินทางเข้ามาชมแหล่งเรียนรู้สถานที่ที่น่าสนใจและมานั่งชิลๆที่คาเฟ่ได้ที่นี่ที่วัดเชิงท่าจังหวัดลพบุรีกันนะครับ